สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะ วันนี้ค่ะอ๋อมีสบู่ล้างหน้าที่อ๋อใช้อยู่เป็นประจำทุกวัน มาบอกต่อให้กับทุกคนค่ะ ซึ่งตัวนี้นะ ดีมากทุกคนตอบโจทย์มากสำหรับใครก็ตามแต่ที่เบื่อมากกับการล้างหน้าทำความสะอาดในทุกวัน ที่กว่าใบหน้าของเรามันจะสะอาดหมดจดมันต้องผ่านหลากหลายขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็น cleansing remover toner อะไรก็ตาม แต่ตัวนี้สะอาดแล้วก็บำรุงได้ในขั้นตอนเดียว นี่เลยค่ะ สบู่ Pico Whitening Soap จาก ลาชูเล่ Cosmetic กล่องสวยมากเล่นแสงสุดๆ สบู่ก้อนนี้เป็นการผลิตโดยนวัตกรรม Pico นะทุกคน ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ใหม่แล้วก็ดีที่สุดจ้า เป็นการย่อยสลายโมเลกุลของสารสกัดให้มีขนาดที่เล็กมาก ดังนั้นพอเรานะจ๊ะฟอกล้างหน้าไปนะ เขาจะเข้าไปช่วยในการดูแลผิวหน้าของเราได้อย่างล้ำลึกนะ สารสกัดอ่ะจะตรงเข้าสู่ชั้นผิวได้อย่างล้ำลึกมากทุกคน สามารถเข้าไปรักษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะจ๊ะ ผิวหน้าหมองคล้ำอะไรอย่างงี้นะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของสิวฝ้าหน้าดำหน้าหมองหน้าไม่ผ่องไม่ใสเป็นฝ้าเป็นกระหน้าเริ่มมีริ้วรอย ตัวนี้สามารถรักษาได้อย่างตรงจุด สามารถฟื้นฟูและบำรุงผิวของเราได้อย่างรวดเร็ว อัดแน่นไปด้วยสารสกัดที่เกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นสารสกัดของแพลงก์ตอนทะเลกีก้าไววิตามิน บี สาม นะจ๊ะ ช่วยทำให้ผิวหน้าของเรานะสว่างกระจ่างใสมีออร่า ลดเลือนปัญหาเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ สารสกัดจากน้ำนมม้าสายพันธุ์ชั้นเลิศ สารสกัดของนาโนโคเอนไซม์คิวเทนกรดไฮยาลูโรนิก ซึ่งจะทำให้ผิวหน้าของเรานะจ๊ะใสเด้งเต่งตึงกระชับผิวดูเด็กนะ ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยด้วยนะทุกคน คือใครที่แบบมีริ้วรอยอะไรอย่างนี้นะ ตัวนี้ช่วยได้เลิศมากแม่ยิ่งกว่านั้นนะจ๊ะทำให้ผิวของเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นน่าสัมผัส และยังมีสารสกัดของน้ำมันเมล็ดแมคคาเดเมีย น้ำมัน argan oil สารสกัดของวิตามินอ ีที่จะเข้ามาช่วยในการปรับสมดุลน้ำมันในผิวของเรา เติมความชุ่มชื้นในทันทีด้วยนะ ยิ่งกว่านั้นไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้และการอุดตัน ก้อนสบู่ของเขาหอมทะลุกล่องมากทุกคน ตัวสบู่จะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ผ่อนคลายสุดๆเวลาที่เราล้างหน้า วิธีทำฟองโฟมง่ายมากตีกับถุงตะข่ายที่เขาให้มา ตัวฟองโฟมพอทำเสร็จแล้วจะฟูนุ่มสุดๆ พอเรานำมาสัมผัสที่ผิวของเรานะ จะช่วยในการลดแรงเสียดทานกับผิวหน้า ลดการเกิดริ้วรอยทำให้สารสกัดเนี่ยเข้าสู่ชั้นผิวของเราได้ดีมากกว่าเดิม เวลาเราล้างนะทุกคนเราก็นวดทำความสะอาดผิวหน้าของเรา หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วล้างออกทุกเช้าทุกเย็น เขาจะช่วยในการทำความสะอาดผิวหน้าของเราได้อย่างสะอาดหมดจดเหมือนว่าเราเนี่ยใช้คลีนซิ่งแล้วยังให้ความชุ่มชื้นทันทีที่เราล้างหน้า เราจะรู้สึกได้เลยนะว่าผิวของเราเนี่ยได้รับการดูแลและบำรุงที่ดีที่สุด หลังจากที่เราล้างหน้ามาแล้วนะทุกคนเราจะรู้สึกได้เลยว่าเขาอะเข้ามาช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวของเราที่มันถูกทำลายมาที่มันเสื่อมสภาพทำให้ผิวหน้าของเราอะใสเด้งเนียนนุ่มชุ่มชื้น ผิวใสผิวฟูดูเด็กด้วยนะ ช่วยเติมความชุ่มชื้นลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียสิวอักเสบที่เรามีอยู่ก็แห้งไวด้วยนะทุกคน ยิ่งกว่านั้นถ้าเราใช้ล้างหน้าอยู่เป็นประจำทุกวัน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 นะทุกคน พวกฝ้าพวกกระจุดด่างดำที่เรามีอยู่ก็จางลง ราคาก้อนละ หกร้อย บาท สมัครสมาชิกฟรี ลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเหลือเพียงก้อนละแค่ สี่ร้อยแปดสิบ บาท คุ้มค่าสุดๆ เอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหาตัวช่วยในการทำความสะอาดผิวหน้าของเราได้อย่างสะอาดหมดจด และบำรุงผิวหน้าของเราได้ภายในขั้นตอนเดียว ผิวของเราจะใส จะเด้ง จะฟู จะเด็กนะอ๋อแนะนำเลยทุกคน กับสบู่ Pico Whitening Soap จากลาชูเล่คอสเมติกแค่ก้อนนี้เท่านั้นนะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ใครที่สนใจนะออกจะทิ้งช่องทางการติดต่อหลังจากจบคลิปนี้ให้เลยค่ะ บ๊ายบาย